สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับวันจันทร์ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เที่ยวบินที่
สิบห้านาฬิกา
เอ แอล หกสองแปด
สิบห้านาฬิกาตรงนะครับหรือว่าบ่ายสามครับ
หกสองแปด ซึ่งเดินทางมาจากท่าอากาศยานดอนเมือง
เรามาดู Twitter คุณศิริกัญญาหน่อยนะครับ
จะลงยังท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีเวลาประมาณ
ซึ่งสภาพัฒน์ได้แถลงจี
สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
ดีพี ไตรมาส
สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
สาม ของปีหกหก
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขยายตัว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าเป้านะครับ
Attention please, Thai Airlines Flight S L six two eight
คาด จี ดี พี ปี หกหกขยายตัวได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
S L six two eight from Don Mueang to Bangkok
หลายคนเขาบอกว่าหนึ่งจุดห้า นี่ ตัวเลขวิกฤตแล้วนะครับ
will arrive at อุบลราชธานี International Bangkok about
ตัวเลขวิกฤตแล้ว เรามาดู Twitter ของ
five forty P M.
คุณศิริกัญญาครับ
five forty P M.
นี่
Thank you.
มาตรงนี้เลยนะครับ Twitter คุณศิริกัญญา มาดูว่าเธอว่ายังไงบ้างนะ อ่า นี่ฮะ เธอว่ายังไงบ้างนะ เป็นรายการนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยไตรมาสสามนะ ไตรมาสสาม หนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ไตรมาส จี ดี พี ไตรมาสสาม โต หนึ่งจุดห้า วิกฤตหรือยังนะ ดูนะครับ เธอจะฟันธงหรือเปล่า หรือว่า ลองดูนะครับว่าเธอจะฟันธงหรือว่าจะขี่ม้าเลียบค่าย ตอบมึนงุนงงง แล้วก็จับต้นชนปลายไม่ไม่ได้ หรือว่าเป็นน้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งหลงเหลง ลองอ่าน แล้วก็ไปรายการตัดสินใจนะครับ จี ดี พี ไตรมาสสาม โต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิกฤตหรือยังนะครับ คงต้องย้ำอีกครั้งว่าเราจะมา เราไม่ต้องมาเถียงเรื่องวิกฤตหรือไม่วิกฤตกันเลย ถ้ารัฐบาล ถ้ารัฐบาล ไม่เลือกใช้วิธีออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้าน เพื่อมาทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ต เพราะการที่จะออกพรบเงินกู้ได้นั้น รัฐบาลจำเป็นต้องพิสูจน์ให้ได้โดยชัดเจน ว่าตอนนี้มีความจำเป็นเร่งด่วน เพื่อแก้วิกฤตอย่างต่อเนื่อง และตั้งงบประมาณรายป่ารายจ่ายประจำปีไม่ทันจริงหรือไม่นะ โอเคดูนะครับ ดูต่อนะ วันนี้ไม่มีใครเถียงว่าเศรษฐกิจแย่ ไม่มีใครเถียงนะ ตัวเธอไม่เถียงนะ ถ้าอย่างนั้นนะ เศรษฐกิจไทยโตช้า และโตต่ำกว่าที่คาด ดิฉันเองก็เห็นด้วย และพูดเรื่องนี้มาโดยตลอด แต่คำถามที่คาใจ ใครๆหลายคนในตอนนี้ก็คือสรุปแล้ว เศรษฐกิจวิกฤตหรือยังนะ เศรษฐกิจวิกฤตหรือยัง ในคำตอบของเธอที่เขียนมาเนี่ยเหมือนกับภาคเศษ ก็เห็นด้วย ก็เห็นด้วย โตช้านะ แต่สรุปแล้ววิกฤตหรือยัง เธอมึนๆงงๆนะครับอ่ะต่อนะอ่ะมาดูนะครับ ดูนักเศรษฐศาสตร์นะ นักเศรษฐศาสตร์ตัวจริงกับคนไทยทุกคนซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ข้างถนน ตอบเองว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต วันนี้มีตัวเลขออกจากสภาพัฒน์ ว่า จี ดี พี ไทย ในไตรมาสสามปีนี้ โตขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนต้องอธิบายก่อนว่า จี ดี พี นั้น วัดได้จากทั้งสอง ฝั่งรายจ่าย กับฝั่งผลิต ซึ่งตัวเลขรวมกันจะต้องตรงกันนะนะ จี ดี พี ก็อยากจะถามคุณศิริกัญญาว่า จี ดี พี นี่ใครเป็นคนคิดนะ เอามาจากไหนนะเอามาจากไหนนะ จริงๆถ้าทำคลิปเลคเชอร์ไปเลยก็ได้นะ ให้คนไทยได้รู้จักกัน ฝั่งการอธิบายได้อย่างตรงไปตรงมา ก็คือ ภาคอุตสาหกรรมที่เป็น sector ที่ใหญ่ที่สุดนะ เกิดหดตัวลง สี่เปอร์เซ็นต์ เกิดหดตัวลง สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยุบลงไปนะยุบลงแล้วกันนะเอาแบบชาวบ้านนะ เลยดึงใน จี ดี พี ไทยโตต่ำติดลบติดลบหนักที่สุดหนักที่สุดก็คืออุตสาหกรรม เพื่อส่งออก โดยเฉพาะ Hard Disk Drive และชิ้นส่วนวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนภาคบริการขยายตัวได้ดี ในด้านที่เกี่ยวกับ การท่องเที่ยว โรงแรมร้านอาหารโตขึ้น สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การค้าปลีกและการค้าส่งขยายตัว สามจุดสาม ขนส่งโต หกจุดแปด นะ อันนี้แกมาละมาแบบเป็นสูตรเลยนะครับมาเป็นสูตรเลย มาเป็นสูตรเลยโอเค ส่วนฝั่งรายจ่ายที่เราคุ้นเคย คำนวณได้ตามสูตร C บวก G บวก X ลบ M นะ การบริโภคภาคเอกชนบวก การลงทุนภาคเอกชนบวกค่าใช้จ่ายภาครัฐบวกการส่งออกลบการนำเข้าเนี่ย จากตัวเลขวันนี้ เราจะเห็นตัวเลขภาคเอกชนโตขึ้น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การลงทุนภาคเอกชนโตขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่สต็อกสินค้า ก็ลดลง แสดงว่ายังไม่มีการ ผลิตเพิ่ม ซึ่งสอดคล้อง ฝั่งการผลิตที่ภาคอุตสาหกรรมหดตัว ภาครัฐหดตัวลง ทั้งการบริโภค ลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน จากการที่ปี มีการเบิกค่ารักษาโควิดแต่ไม่มี จึงหดตัว การลงทุนภาครัฐหดตัว ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้การส่งออกจะหดตัว ตามที่ลบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ภาคบริการ กลับโตถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนการหดตัวก็ลดลงที่ สิบ การนำเข้าหดตัวลบ สิบเปอร์เซ็นต์ สรุปนะสรุป สรุปก็คือสรุปก็คือ สรุปก็คือปัญหาของเศรษฐกิจไทย ที่เป็นเรื่องส่งออกหดตัวตามเศรษฐกิจโลก การลงทุนของภาครัฐหดตัวและการลงทุน ภาคเอกชน ถึงแม้โตขึ้น แต่ก็โตน้อยกว่าเทียบกับปีก่อน ไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างที่รัฐบาล พยายามประโคมข่าวนะฮะ ซึ่งก็แปลกดีเพราะไม่เคยเห็นรัฐบาลของประเทศไทยไหนอยากจะให้เกิดวิกฤต ในประเทศ หรือมีท่าทีดีใจกับ จี ดี พี ที่โตต่ำ สรุปว่ายังไม่วิกฤตนะ คำถามคือเมื่อรัฐบาลมองเห็นปัญหาเศรษฐกิจผ่าน Data เหล่านี้ รัฐบาลจะยังฝืนกระตุ้น การบริโภคผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ไหม ทั้งที่การบริโภคโตกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเธอดูจากตัวเลขครับ แต่ไม่เคย ดูประชาชนที่แท้จริงนะ ไม่เคยดูประชาชนที่แท้จริง คือไม่เข้าใจไม่เข้าใจโลกอ่ะ ไม่เข้าใจ เพราะพวกนี้ดูแต่ตัวเลขครับ <laughs> เอ่อ ยังไม่วิกฤตนะ ยังไม่วิกฤต ก็ เธอเงินเดือนแสนกว่าเนาะ อืม อ่ะ ก็ไม่ว่ากันนะ อ่ะ มีสองฝั่งนะ เห็นตัวเลขกันแล้ว คงชัดแล้วจะแก้ Economic Slowdown เศรษฐกิจไทยต้องแก้ที่ไหน ต้องไม่กู้มาแจกแน่นอน ฝ่ายรัฐบาลที่อ้างประชาชนอย่างโน้นนี้ประชาชนลำบากอย่างโน้นอย่างนี้ อย่าอ้างมั่วเพราะประชาชนกี่คนและเป็นใครบ้าง อ่า โอเค อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากัน แต่ในมุมมองผมว่าประชาชน ลำบากมากนะครับ สรุปให้อีกทีตัวเลขสภาพัฒน์ออกมาแถลงนั้น รัฐบาลเรื่องวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจผิด factor sector เพราะตัวเลขการเอกชนมันดีอยู่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ ถามว่าจริงๆผมส่วนตัว กับสภาพัฒน์ ก็ไม่รู้ว่าตัวเลขก็มาจากไหนเนาะก็เข้ามาประกาศนะประกาศ เพราะเพราะสภาพัฒน์นี่เป็น สายเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วยุทธศาสตร์ชาตินะ กลับไปทำงานดีๆ ที ดี ไอ น่าจะรุ่งกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้บอกเดี๋ยวเดี๋ยว แค่นี้ยังดู ไม่ออกนะครับว่ามันวิกฤตวิกฤตมากด้วยยังไงก็ต้องแจก หนึ่งหมื่นแก้วิกฤตศรัทธา แก้ให้ตรงจุด บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การบริโภค การส่งออก อ่ะ อ่ะลองดูแลความคิดครับ จากตัวเลขสูงๆที่คุณศิริกัญญาชื่นชม น่ามาจากผลงานรัฐบาลลุงตู่จริงๆด้วย ต้องยอมรับ ฝีมือลุงตู่และชื่นชม ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่เรียกลุงตู่มาด้วยนะคะ คุณศิริกัญญาคุณดีเคหยุดงมงายบอก คุณศิริกัญญาบอกว่าการบริโภคภาคเอกชนสูงตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือสินค้าคูณจำนวนสินค้า แปลว่าตัวเลขมีค่าสูงแต่สินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาสูงขึ้นมาก ประชาชน ซื้อได้น้อย นี่คือค่าครองชีพ และยังมีครัวเรือน นะ ก็คือ ก็คือคุณ ศิริกัญญานี้แกไม่รู้ว่าวิกฤตเป็นยังไงคือแกไม่รู้นะเงินแกไม่เคยขาด นะครับ เดี๋ยวผมคือทรงแกจะเป็นอย่างนี้แฟนรายการเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมจะให้ดูเอกสาร ปริญญาโทที่แกเรียนจบมานะ คือเขาจะชอบอย่างเงี้ย เขาจะชอบเอาสูตรนั่นสูตรนี่มา มาคุยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ อ่ะ นี่คือ วิทยานิพนธ์ของศิริกัญญา ตันสกุลนะครับ Non-Cooperative Optimal Tariff with Political อ่านแล้วก็เข้าใจยากเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ข้างถนน แต่ให้ดูสูตรนะครับ อันนี้คือปีนู้นน่ะ ทำเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เขาอ้างทฤษฎีเกมของ จอห์นเนช ของ เอ็ม ไอ ที อะไรพวกนี้ปรินสตันอะไรพวกนั้นนะครับเนี่ย เห็นไหม non competitive Nash equilibrium จะมีแต่สูตรทั้งนั้นเลยครับสูตร แล้วคุณศิริกัญญานี้ใช้ทุนเรียนนะ I would like to thank ธรรมศาสตร์ University for scholarship grant provided to me for two execute consecutive years ก็คือได้ทุนเรียนจากธรรมศาสตร์นะ นี่ฮะ แกจะมีสูตรนั่นสูตรนี่เต็มไปหมดเลย แต่นี่คือเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วนะ นี่ฮะ ถามว่าเคยเอาไป apply กับชีวิตจริงเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยก็จะอ้างอิงตำลกตำรา Political Economy of Protection คือสไตล์ สไตล์การตอบก็จะทรงนี้ก็จะคล้ายๆกัน ทรงนี้ก็จะคล้ายๆกันนะ ทั้งดนุชา เลขาสภาพัฒน์ทั้งสุทธิพงศ์พุทธิวาทนฤพุฒิและศิริกัญญาตันสกุลอ่ามาดูนี่ดีกว่าครับ paper ที่เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ กับศิริกัญญาตันสกุลบอก นี่ตั้งแต่เกือบ แปด ปีที่แล้วนะเมษายน สองห้าห้าแปดนี่ครับ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ถูกทางดีนะ ทั้งสองคนทำร่วมกันนะ นี่ฮะ นี่นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย ส่งออกกุมภาอันนี้สมัยรัฐบาลประยุทธ์นะ ส่งออกกุมภาติดลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดในรอบหกเดือน ธุรกิจ โอดกำลังซื้อทรุดชี้ต้นเหตุราคาเกษตรตกต่ำ นี่นะครับอ่ะ นี่แกทำ paper ทำ paper นะ ทำ paper ผมไม่รู้ว่าค่าจ้างทำนี้เท่าไหร่หรือว่าจะทำเอง รูปที่หนึ่งสถานการณ์ของบริษัทเอกชน ขนาดใหญ่แข็งแกร่งหนึ่งต่อหนึ่ง สภาพคล่องเหลือในระบบธนาคาร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนการกู้ยืมภาคเอกชนอยู่ในต่ำ เอ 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 ต้นทุนการนำเข้าลดลงเพราะเงินยูโรเงินเยนอ่อน ใช้ยาแรงนะ มาตรการเพิ่มการลดหย่อนภาษีเพื่อกระตุ้นการลงทุนแบบชั่วคราว สามแผ่น <laughs> จบ จบ มีอยู่แค่นี้ จบครับไม่รู้เท่าไหร่ เนี่ยเอามากระตุ้นเศรษฐกิจ เดี๋ยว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  ทำให้ถูกทางอ่ะมาดูมาดูมาดูไอเดียเขานะ ใช้ยาแรง อย่างมาตรการการเพิ่มการลดหย่อนภาษีเพื่อการลงทุน ให้นำค่าใช้จ่ายในการซื้อต้นทุนใช้อุปกรณ์ เครื่องจักรมาหักเป็นค่าใช้จ่ายยกเว้นภาษี นี่ครับ แล้วก็ เกี่ยวกับสถาบันอนาคตไทยศึกษา นี่ครับ มีอยู่ห้าแผ่น วิธีการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจลงทุนให้ถูกที่ถูกทาง ด้วยการเพิ่มการลดหย่อนภาษีการลงทุนแบบชั่วคราวแค่นี้เอง สมัยนั้นนะครับ แต่ก็น่าจะไปไกลละ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็คงไม่ถูกใจชาวบ้านเท่าไหร่ แต่ก็ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ สู้กันไปในทางการเมืองนะ แต่ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องเอาประชาชนเป็น ศูนย์กลาง แล้วก็ประชาชนเป็นตัวตั้ง ทุนที่รัฐบาลจะใส่ลงไปเนี่ยก็ใส่ในไปทุนมนุษย์ คนไทยก็ได้ใช้ หกสิบหก ล้านคน แต่ถ้าสังเกตคุณศิริกัญญาพูดจะไม่ค่อยมีสมการ ประชาชน ชีวิตของผู้คน ไปอยู่ในสิ่งที่เธอนำเสนอที่เธอคิด มีแต่กระตุ้นเศรษฐกิจ มีแต่ จี ดี พี มีแต่ตัวเลข แต่ไม่แต่ไม่แต่ไม่ เคยคิดถึงความทุกข์ยาก ของพี่น้องประชาชนของคน ที่เผชิญอยู่ ในประเทศไทย ที่เป็น เจ็บจริง ตายจริง อดจริง ลำบากจริง ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ คุณศิริกัญญา นำเสนอ ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณเศรษฐพุฒินำเสนอ ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ คุณดนุชาสภาพัฒน์นำเสนอ เอาแต่ตัวเลขเข้ามา แต่ก็ไม่ได้บอกว่า ควรจะทำยังไง เหมือนธงชัยแม็กอินไตบอก โอ้ยสบายสบาย แต่ไม่รู้บอกทำยังไงครับ ก็ แฟนรายการทุกท่าน ผู้เป็นเจ้าของประเทศ ผู้เป็นเจ้าของภาษี ที่จ่ายให้สสพรรคก้าวไกล จ่ายให้คุณศิริกัญญา จ่ายให้สภาพัฒน์ จ่ายให้ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย และผู้ที่ออกมาคัดค้านทั้งหลาย นี่คือเงิน ภาษีประชาชนของท่าน ที่จ่ายคนพวกนี้ แต่พวกเขามาค้าน สิ่งที่รัฐบาลจะมอบความสุข มอบการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้กับพี่น้องประชาชน ได้ใช้จ่าย เอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ให้ประเทศไทยกลับมาอีกครั้ง แต่พวกเขากำลัง ขัดขวางอยู่ ต้องฟันธงครับว่าขัดขวาง ไม่อยากให้ประชาชนได้มีความสุข ไม่อยากให้ประเทศเป็นเศรษฐกิจประชาธิปไตย เพราะเขาเหล่านี้ ไม่เข้าใจชีวิต ของคนทั่วไป เข้าใจแต่ตำรา เข้าใจแต่วิชาการ แต่ไม่ใช่ไม่ไม่แต่ไม่ใช่เข้าถึง ปรัชญาชีวิต ของคนแบบปกติ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ สวัสดีครับ